Oh mm -hmm.

ย้อนเซย์ยูนอเรสใช่ไม่ได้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 ผู้บริษัไทยไม่ได้เออท่านผู้กีรตคุณคะพระเอิญวันนี้มิสบอนเซ่เพิ่งลงมาจากเออ่แอร์พอร์ตเลยโดยตรงแล้วก็บินมาโดยตรงท่านไทยในค่าวันน Mal ี้เป็นสมาชิกชาวเดนโซ่ค่ะ uh um you know and today i feel like you know in the sea in the beach you know and monkey yeah yeah you want a monkey อะไรคะไม่เห็นเกี่ยวเลยเอาใหม่ค่ะโอเค please okay ladies and gentlemen i wish y'all have fun tonight upstairs what's up you โขอทานโทษนะคะพอดีแม่ให้ไม่เยอะอาหารบางคนสงสัยนะคะว่าอันนี้หน้าอกหรือเปล่าอันนี้ของแท้ไงค่ะลูกคะค่ะโอ้ต่กี้จะเห็นพูดมีประการคุณ มองมไม่มองอะไรคุณเลยนะเห็นมองแต่หอกับนอหอกับนออะไรก็หอกับนอมองแต่หอกับนอเลยคุณขึ้นเวทีอะหอกับนออะไรคะหัวกับหนังหน้าหนังไม่ได้แล้วครับี่ีเบิร์ตบอกว่าหนังใช้กบะถาวหัวกับหน้าอกวันนี้บียอนเซ่รู้สึกแบบว่าออกภาไทยได้ไงเนี่ยเออบียอนเซ่รู้สึกแบบว่าได้ฟิลมากเพราะว่ามีสายลมมีทะเลมีต้นมะพร้าวบียอนเซ่เห็นมะพร้าวแล้วอยากวิ่งขึ้นไปปีนมากเลย ขอโทษไหมคะ่ะะเดีว่ากำลั้มองทำมองกำมองขึ้นไปว่าทำไมต้นนี้ไม่มีลูกไม่ใช่แต่หายไปไหนฮะน <ผม S 2> ปกติแล้วถ้าเกิดเวลาน้องขึ้นขึ้นต้นมะพร้าวสมัยก่อนที่น้องอยู่สมุยน้องน้องต้องทำท่าย,ยังไงนะคะคุณน้อง<แ>คุณน้องคะาทำไมมันหมดสิ้นซึ่งความสวยงามไปอย่างนั้นละคะมันจะดูไม่งามดีค่ะผู้ชายข้างหน้าเมื่อกี้มองน้องน้ำลายพุกเลยอะจริเหรอพุกได้ยังไงเลยฮะคุณน้องคะแต่คุณน้องคุณพี่คอนเฟิร์มว่าคุณน้องเซ็กซี่และสวยมากนะตรงไหนคะ บอกอะไรคะน้องไม่เอาความจริงแล้วว่าน้องสวยเนี่ยเราขอเสียงอ้าวันนี้ใครว่ามิสบียงเซ่สวยและเซ,ซ,ซ็กซี่ขอเสียงปรบมือน,นิดนึงสิคะโอ้โหเห็นป่อทั้งงานเลย